กราบสวัสดีทุกผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็กลับมาอยู่กับผมเอิร์ธกันอีกครั้ง และนี่ก็คือคลิป ฉลองครบ 100 subscribe ขอบคุณทุกคนมากครับ ที่ทำให้ช่องผมเติบโตมาได้จนถึงทุกวันนี้ หลังจากนี้ผมจะลงคลิปช้ามาก เพราะตอนนี้ผมเริ่มที่จะสอบเต็มทีแล้ว และก็มีงานกีฬาที่ผมต้องฝึกฝนซ้อมกีฬาอยู่ทุกวัน อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะ แต่ผมก็เลิกทำ Jurassic World แล้ว ถึงจะบอกไปหลายคลิปแล้วก็เถอะ แมวหุบปากก่อนแมวหุบปากก่อน ถ้าเรากับแมวนะครับ ก็ถ้าพร้อมจะไปดูคลิปกันแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามให้กับช่องผมด้วยนะครับ ถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลยไป เย่
เอาล่ะวันนี้เราก็จะมาทรมานเจ้าของช่องไอ้ต่อยไม่งยี่ยี่ยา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 อีอีอีทำไมลงคลิปช้าจังวะฮะ ฮะอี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 ลงคลิปช้าชิบหายอี ตายซะอือ อย่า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 เตือนสติเจ้าของช่อง มันจะได้ลงคลิปเร็วๆนี่ นี่นี่นี่ปังอีอี เฮ้ย อ่ะ โอ้ยเอ้ยอย่าปัง อือ นี่ลงคลิปช้าใช่ไหมนี่ นี่เอออ่ะอ่ะ นี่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  เอออ่ะปังอ่ะ เอออึบโออ่ะเออเออ อีอีนะ เออโอ้ไม่นะ ก็คือนี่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  อ่ะอี อี อีอีเต้น อะไรกูจะลงคลิปเร็วๆก็ได้นะ ลงแล้วนี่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  ปัง อีปัง อย่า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  อีอามองกุสโอ้หัว เล่นเกมอ่ะ อี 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 อีไฟเผา โฟอีอีอี อาเอา ปืน อ่ะ ไออี อีเอช อ่ะ เฮ้ยอากูใจเอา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  โอ้ยกูลงคลิปช้ากูรู้กูเข้าใจ นี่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 กูจะดูคลิปมึงมึงก็ช้าอยู่นั่นแหละไอ้คนติดตามมึงถึงมีแค่นี้ปังอ่า ลงคลิปช้าไง คนติดตามถึงไม่ถึงพันสักทีอะ ไปไหนวะ เออช่างมันเถอะ ปัง โดนอีกแล้วเหรอ ทำคลิปเร็วๆหน่อยดิ ขับรถอีกรอบ เออ ไปไหนอีกรอบวะ เออ เออตามลงเออ ปัง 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 อี อย่าปูด อีแปะ อืด ปัง อีตัดหัว อี อี โอ้โกคูโอ้ตะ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 อย่าอย่าอย่า อย่า อี เต้นอีกรอบ บังหน้าจออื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 อปืด ตายแล้วเหรอ